สวัสดีครับผมบุญเรื่องหนูช่วยประธานแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลบ้านท่องอำเภอ Wiangsa จังหวัดสุราษฎร์ธานีปัญหาอันดับแรกคือหนึ่งเกษตรกร ขาดความรู้ด้านการดูแลทุเรียนต่างคนต่างไม่รู้ว่าโรคแต่ละอย่างนั้นแก้ปัญหายังไงนะครับจึงทำให้สินค้าเมื่อก่อนนั้นตกต่ำเยอะทีเดียวนะครับได้ผลผลิตไม่คุ้มที่เราลงทุนไปเมื่อทางน้องอามาตย์ได้เข้ามาให้ความรู้โดยเชิญนายกสมาพันธ์ทุเรียนไทยและองค์กรอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถ ให้ความรู้จากการรวมกลุ่มของเกษตรกรเริ่มแรกก็ประมาณ 30 คนรวมกลุ่มกันเพื่อตั้งเป็นทุเรียนแปลงใหญ่ตำบลบ้านท่อง คุณภาพของทุเรียนตัวนี้ของกลุ่ม แปลงใหญ่นั้น ตอนนี้โด่งดังมากนะครับในเรื่องจุดนี้ สาเหตุมาจากเนี่ยจุดนี้นะครับคือจากน้องอามาตย์และก็ ในหลายๆคนมาช่วยกันเพื่อที่จะยกระดับ การทำทุเรียนแปลงใหญ่ให้ขึ้นอยู่ระดับประเทศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาราชการหรือไม่นอกราชการนะครับ น้องอามาตย์มาทุกวันนะครับทุกครั้งที่มีการประชุมนะครับหรือเมื่อกลุ่มต้องการ
สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒน์ดาวเรือง ประธานวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงหมูหลุมบ้านสวนกล้วย ถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน หนึ่งนะครับที่สามารถยืน และช่วยเหลือสมาชิกได้ในยามที่ สภาวะ วิกฤตทางด้านโควิดและก็เรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยมี สำนักงานเกษตรอำเภอ Wiangsa เป็นพี่เลี้ยง คอยให้ กำลังใจและก็ผลักดันในการขับเคลื่อน ทางอำเภอ Wiangsa โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านอามาตย์มาลีลำสะนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรตำบลที่เป็นที่ปรึกษาและก็ให้ความเห็นต่างๆนะครับทำให้การต่อยอดวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนกล้วย เดินไปในทิศทางที่ เหมาะสมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาต่อยอดนะครับทำแผน ในการดำเนินการเชิงระบบ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญนอกเหนือจาก ในการ ช่วยกันจัดทำแผนให้ความรู้ให้ความคิดเห็นนะครับก็ยังเป็นตัวกลางในการประสานหน่วยงานต่างๆที่จะมา ช่วยเหลือเติมเต็มต่อยอดให้กับวิสาหกิจชุมชน เกษตรตำบลก็เป็นคนหนึ่งที่ มีบทบาทนะครับที่จะเอา สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อจะไป ขับเคลื่อน เพื่อจะให้ท้องถิ่นได้ จัดทำแผนและก็มีงบประมาณสนับสนุนในส่วนที่เกินความสามารถ เพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของผมเองก็ดีใจที่ได้ เกษตรตำบล ของตำบลบ้านซ่องนะครับได้รับการประเมินให้เป็นเกษตรตำบลดีเด่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ผ่านระดับเขต นี่ก็วัดความสามารถว่า อย่างน้อยการคนทำความดี คนมีความสามารถ ก็สมควรที่จะได้รับการประเมินและหวังอย่างยิ่งว่าในการประเมินไปสู่ระดับสูงกว่านี้ก็น่าจะมีโอกาสเพราะ เกษตรตำบลท่านนี้นะครับได้ทำงาน ด้วยความตั้งใจนะครับไม่เลือกว่า เรื่องส่วนตัวเรื่องงาน
สวัสดีครับผมวีรศักดิ์ศรีสวัสดิ์ ปัจจุบันเป็นประธาน Young Smart Farmer จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นรองประธาน Young Smart Farmer ระดับประเทศ เข้าร่วมเป็น Young Smart Farmer เมื่อปี 2562 นะครับได้รับคำแนะนำจากหัวหน้าอามาตย์มณีหลำซะเกษตรตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะนะครับ ในการ ให้เข้าร่วมการอบรมเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วนะครับได้รับคำแนะนำจากหัวหน้าอามาตย์มณีลำซะเกษตรตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะนะครับ ให้รวบรวมเกษตรกร ในตำบลและ ในตำบลใกล้เคียงนะครับเพื่อจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ เกษตรนะครับก็ได้มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ ผึ้งโพรงไทยของตำบลบ้านซ่องนะครับโดยมีผมเป็นประธานนะครับก็ทางหัวหน้าอามาตย์ก็เป็นผู้ดูแลนะครับ ส่วนในเรื่องของการนำความรู้ที่ได้คำแนะนำนะครับไปใช้ในการทำการเกษตรก็มีทั้งในเรื่องของปศุสัตว์ ในเรื่องของการปลูกพืชอาหารนะครับทางเกษตรตำบลก็ได้ นำความรู้ในการมาช่วยอบรมและก็ส่งเสริมให้กับสมาชิกในกลุ่มอีกหลายๆกลุ่มนะครับที่ทำอยู่ก็ขอขอบคุณ ท่านเกษตรตำบลหัวหน้าอามาตย์มณีลำซะนะครับที่ได้ส่งเสริมเกษตรกรให้ได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณครับ